ระดับความเสี่ยง สำคัญชะไหน สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Copy Trader Thailand นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องระดับความเสี่ยงนะครับ ซึ่ง มีคนแอดมาถามนะครับว่าการลงทุนเนี่ยครับว่าผมเริ่มต้นลงทุนเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วใช้เงินเท่าไหร่ในการลงทุนนะครับ ผมก็จะมาให้ดูประวัติเก่าๆผมนะครับ ซึ่ง อันนี้ที่เคยเทรดไว้นะครับ ก็ ติดลบ ที่เคยลบเสียเงินไปนะครับเนี่ยตั้งแต่ช่วงกันยาปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะให้ดู statement เลยครับ ที่ถ้าดูจาก statement ที่ว่าลบ 100% เนี่ยก็คือแบบ เรากดคัดลอกคนนี้ไปนะครับ แล้วเขาล้างพอร์ตนะครับ ก็เนี่ยครับ ความเสี่ยงระดับ 10 มันก็ไม่แปลกหรอกครับ ที่มันจะล้างพอร์ต เนี่ยครับ เราก็สามารถเข้าไปเช็คได้ครับว่าคนนี้เคยล้างพอร์ตกี่ครั้งนะครับ เนี่ยครับ อัตราขาดทุนนะครับ ตรงเนี้ย เช็คเดือน พฤษภาคมก็ได้ครับ นี่ โอ้โห <laughs> เดือนเดียว เดือนพฤษภาคมนี้ล้างพอร์ตไป3ครั้งครับ เมษาครับ ล้างพอร์ตไป 1 2 3 4 5 6 7 7 ครั้งครับ และถามว่า ทำไมยังมีคนติดตามเขาถึงตั้ง600คนนะครับ คือมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราดูอัตราทำกำไรนะครับ มันจะมีช่วงที่ อย่างปีที่แล้ว อย่างเงี้ยครับ ดูสักเดือน สิงหา คือมันมีช่วงที่แบบ กำไรเยอะเยอะแบบ เยอะเวอร์เวอร์ครับ แต่อันนี้มันจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่ เพราะว่าผมเคยเห็นคนนี้น่าจะเป็นกำไรหลาย เกือบ 1,000% นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ก็เลยทำให้แบบคนแบบว่า เหมือน ถ้าเราสมมติเรามี100 ดอล 100 ดอลลาร์อย่างเงี้ย เราก็แบ่งมาสัก10 ดอลลาร์อย่างเงี้ยไปเสี่ยงกับ พวกระดับเสี่ยงแบบนี้ครับ แล้วถ้า เขาขึ้นมา 1,000% ปุ๊บ เราก็กดหยุดคัดลอกเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องคัดลอกตาม ก็เท่านั้นก็จะได้ เงินละ สุดท้าย ก็วิธีดูนะครับ ว่า ผมว่ามันก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะคัดลอกสไตล์ไหน สไตล์การลงทุนนะครับ เช่น ถ้าคุณแบบชอบ ไม่เสี่ยงนะครับก็หาพวกระดับเสี่ยงต่ำอย่างเงี้ยครับ2หรือ1เงี้ย เนี่ยครับ ถามว่า1ระดับ1เคยล้างพอร์ต อันนี้คือผมก็เคยเจอนะอันเนี้ย คือระดับ2ครับเคยล้างพอร์ต ถามว่าทำไมเขาถึงล้างพอร์ต มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ช่วงวันที่ ช่วงนั้นเดือนมกรามั้งครับ ช่วงทองอะ ติดลบมาเท่านี้ วันที่7ใช่ไหม7วันที่8เราก็ไปดูประวัติเขาอะ เนี่ย คือ ที่ให้ดูตรงนี้ครับเพราะว่า วันที่ล้างพอร์ตครับ เขา เปิดล็อตหนักมาก เพื่อ คิดเพื่อแบบว่า เพื่อเหมือนจะกู้สถานการณ์กลับมานะ แต่ว่าทองมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนมันจะเลยกราฟแนวต้านมาอีกนิดนึงอ่ะ มันก็เลยทำให้ล้างพอร์ตตรงนี้ไปแต่ผมว่า คือผมดูสถิติเก่าๆนะผมชอบคนนี้มากเลยนะ แบบทำมาได้ค่อนข้างดีอ่ะแต่ว่าในช่วงที่ผมโดนล้างพอร์ตไปเนี่ย มันทองตรงนั้นมันใครเป็นใครใคร ก็เสียนะผมเป็นผมก็โดนเหมือนกันตอนนั้นอะแบบพอร์ตตัวเองอะ อันนี้เขาคือเข้าใจเลยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เทรดแล้วไม่ได้ให้ copy แล้วเนี่ยเขาก็ปิดไปเลย นะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ คือเราก็ต้อง คือคนเทรดอ่ะ เขาก็ต้องมีวินัยใช่ไหมเราก็ต้องคอยดูคนที่เรา copy ด้วยครับว่า เขามี อารมณ์ยังไงในการเทรดอ่ะ อย่างผมมาดูอันเนี้ย เขาใช้บอทในการเทรด น่าจะ EA หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็คือแบบเซตค่าเซตระบบไว้เงี้ย ให้มันทำเงิน ก็เลยผมมองว่าเนี่ย อนาคตนะครับในการเทรดค่าเงินเนี่ย robot เทรดเนี่ยจะมี ความสำคัญมากขึ้นแล้วก็ ก็จะไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเนี่ยการที่เราไป copy ตามคนที่เขาเอา robot เนี่ยมาให้เทรดเนี่ยมันจะ ค่อนข้างเสถียรนะในระยะยาวเนี่ย มันจะละโอกาสล้างพอจะน้อย เนี่ยการขาดทุนเนี่ยมันก็จะแบบ มันจะไม่สูงนะติดลบอะไรเงี้ย เนี่ย มันก็จะกู้กลับมาได้ เพราะ เวลามันเปิดคำสั่งซื้อขายเนี่ยถ้าผิดทางเนี่ยมันก็ตัดขาดทุนเห็นไหมครับเนี่ยตัดขาดทุน เนี่ยตัดขาดทุนตัดขาดทุน พอถึง กำไรก็ take profit เนี่ย ถามว่ามันจะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่คนเซตระบบแหละ ถ้าเขาเขียนระบบมาดีเงี้ย แล้วตลาดมัน ถ้าเขียนระบบให้มัน support กับทุกภาวะในตลาดเนี่ยตลาด sideway ทั้งตลาด ขาขึ้นขาลงอะไรเงี้ยถ้าเซตระบบ เทรดมาดีนะผมว่ายังไงมันก็อยู่ได้ยาวๆอ่ะเนี่ย ดูอย่างปี สถิติปีนี้ เฉพาะปี 2020 เนี่ยก็ ถ้าลงทุนตั้งแต่มกรานี่ก็ได้กำไร 94% นะผมว่า ก็โหก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าเทียบกับ ไปเอาเงินไปลงทุนในหุ้นนะครับ ถ้าคนที่ได้กำไร 90% ในกี่เดือนเนี่ย 5 เดือน ก็ถือว่าต้องเป็น insight ในระดับหนึ่งนะ <laughs> หรือว่าเก่งในระดับหนึ่งเลยวิเคราะห์หุ้นเก่งเลย เผลอๆถ้าเป็นแนว VI นี่ก็ใช้เวลากี่ปีอะ 2-3 ปีมันก็จะได้เงิน เกือบเท่าหนึ่งเงี้ยหรือว่าต้องรอจังหวะแบบ หุ้นถูกจริงๆเจอวิกฤตจริงๆเช่นช่วง ปี 40 ปี 2008 หรือว่าโควิดเนี่ย ก็ต้องเก็บหุ้นแต่ว่าเนี่ย มันใช้ robot ในการเทรดค่าเงินเนี่ย ได้เงินได้ทำกำไรในทุกสภาวะเลย ก็ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะก็คืออยากจะให้เห็นครับว่า ในการลงทุนนะครับว่า พยายามเลี่ยงนะครับผมว่าอย่างนี้เลี่ยงดีกว่า พวกที่ความเสี่ยงสูงๆเนี่ยครับ เป็นไปได้พยายามเลี่ยงนะ โอเคมันเห็นอะ มันอาจจะหวือหวาหุ้ยกำไร 200% กำไร อย่างเงี้ย ครับกำไร 1,000% อะไรเงี้ยคือได้เยอะก็เสี่ยง <laughs> ก็มีโอกาสเสี่ยงเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยได้ โอกาสได้ก็เยอะ โอกาสเสียก็มีเยอะนะครับ แต่ถ้าเรา copy คนที่แบบขอแค่ระดับหนึ่งพออย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็ไปดูเขาอย่างเงี้ย ช่วงเขาติดลบเนี่ย เราก็ กด copy เลยนะครับ แล้วพอ มันกราฟมันโดดขึ้นมาเงี้ย มันจะได้สูงกว่า 3.39 ได้มากกว่า 4% อีกนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใคร อยากให้ ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ครับ ผมก็ โปรแกรมมันก็มีอะไรไม่เยอะอะ เท่าที่ เห็นนะเนาะ <laughs> ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเหมือนกัน เพราะว่า มันศึกษาแป๊บเดียวอ่ะ ก็เข้าใจแล้วนะ แล้วก็ลองฝากดู ลองดูพวกนักลงทุนหลายๆคนเนี่ย ลองดู บางทีไม่ต้องไปเอาแบบ ไปกองอะไรลึกๆหรอกครับ ดูแค่ตรงเนี้ย เนี่ยครับ ที่นิยมคัดลอกเนี่ย เอาแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว ก็เยอะแล้ว ผมว่านะ ก็มีหลายคนน่าสนใจละ ไม่ต้องแบบไปพิสดารหาแบบกลยุทธ์ใหม่ๆ นักลงทุนใหม่ๆหรอกครับ เนี่ย เราดูแค่เนี้ย เอาแค่แบบ ในเนี้ยมาวิเคราะห์ก็พอละ ไม่ต้องไป หาอะไร แปลกๆใหม่ๆหรอกครับ แค่นี้ผมว่าเนี่ยก็เพียงพอละสำหรับกินยาวๆเนาะ ผมก็ฝากมาเรื่อยๆเนี่ย ถามว่าเนี่ย พอร์ต 2,800 ดอลลาร์เนี่ย จริงๆ มันก็เกิดจากการที่เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะ แต่บวกกับที่เคยเสียด้วยนะเนี่ย ที่เสียไปนี่ก็นับรวมด้วยนะ เนี่ยที่เสียเนี่ย แต่มันก็กลับมาบวกได้เพราะว่า master ระดับ1ระดับ2นั่นแหละที่ช่วยผมไว้นะ เนี่ยครับ ก็ฝากไว้ครับ ก็ขอบคุณครับ